สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬาฟุตบอล คลิปนี้ WoodballbyDee ยังอยู่ที่สนามวูดบอลอุทยานประวัติศาสตร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ตัดมาดูกวนที่2รุ่นทั่วไปเลยนะครับ ผมตัดมาที่เลี้ยวเลยแต่ว่า ทุกคน ขึ้น3ครับ สนามธงหมากรุกเหมือนกัน ถ้ายิงจากเขตนี้ไปนะครับ เข้าประตูเนี่ย ลด1แต้มครับ เอาละครับ ขึ้น3มาแล้วครับคนนี้สู้เต็มรูปแบบเลยนะครับเข้าหรือเปล่าครับ โอ้โห
ก็ยังพอมีมุมสู้ได้ครับ
ดูว่าจะจบเท่ากันไหม นี่โอ้แรงแล้วครับลูกนี้ น่าจะถึงผมเลยครับ โชคดีที่เชือกอยู่สุด โอ้มาดีครับลูกนี้ หมุนเข้ามา ไม่ แรงไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ นี่วางหัวไม้ตามที่ครูสอนมานะครับ แล้วก็ จัดระเบียบร่างกายมองเป้าหมาย มาอีกแล้วครับนะออกซ้ายครับเฮ้ย เด้งอยู่หรือเปล่าครับถ้าชนก็อยู่นะครับไม่ชนครับใกล้เล่นก่อน
มาดูครับ
เข้าตก
ในเขตประตูนี่ลูกใกล้ก็เล่นก่อนนะครับ
ยิง4 เพื่อลด1แต้มครับ
นี่เขาจะยิง4นะครับ
ถ้าจะเอา
ถ้าเข้าก็
ก็วางครับ
ลด1แต่ได้
ตัดสินใจ
ลบ1ครับ มาดูครับ ยิง เอ้าไม่เข้าครับ
โชคดีครับ ได้5ครับ อยู่ที่เส้นนะครับมีหญ้าด้วย ยิงครับลูกนี้ชนเสาครับ
ชนเสานะครับ แต่ว่าก็โชคดีที่มีมุมนะครับ
ครั้งที่ 5ครับ
ถ้ายอมลดแต้มลูกนี้ก็ต้องวางมานะครับ ดูว่าเขาจะสู้หรือเขาจะวาง
นี่ครับมุดบอลมันไม่ง่ายนะครับ6ครับแคบนะครับลูกนี้ โอ้โหเก่งมากเลยครับ เขาขอเล่นก่อนเลยครับครั้งที่5วางครับ นี่เล่นเป็นครับ โอ้โหแต่ดูลายผิดไปหน่อยเขาก็วางคืนครับ จบ7ครับเขาเริ่มเล่นก็เป็นอย่างนี้แหละครับเขาเก่งกันในอนาคตแน่นอน กู้ สุดยอดครับ
ถ้าชอบก็ติดตามชมคลิป WoodballbyDee ได้ทั้งใน YouTube TikTok และ Facebook นะครับ